เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่น่าอายที่สุดในชีวิต
คนนั้นนะคะทักทายเรา แต่สรุปเขาทักทายคนข้างหลัง
ไปลื่นล้มตรงคอมมอน
พูดหารักแท้กลางงานที่คนเป็นหมื่นคน
เคยตกบันได เอ็ม อาร์ ที ค่ะ นอนหลับอยู่ในห้องเรียนเขาก็ถามชื่อก็ไม่ได้ยิน
ออกจากบ้านแล้วแต่งหน้าไม่สวย
ผมลื่นครับ ล้มในสนามฮอกกี้ครับผม
เคยแบบมีกลิ่นตัวครูก็ประกาศหน้าห้องเลย
ที่แปะจุกหล่นค่ะ หล่นต่อหน้าคนอื่นค่ะ
ห้องน้ำที่อเมริกาค่ะ flush ไปแล้วมันเกิด floated Oh my god, what should I do? What should I do?
ใส่ชุดยูวะมาในวันที่มันไม่จำเป็นต้องมี
ถุงน่องขาดกลางงานเลย แต่ว่าเราก็ต้อง keep character ของเราไว้
feel แบบว่าฉีกขาหักแล้วมันแตกตรงกลางแล้วมาด้วย
เดินขึ้น บี ที เอส ข้อเท้าพลิกครับผม
แต่งหน้าแล้วแบบมันหน้าอยู่แล้วไม่มีใครบอก จมูกลอก ผู้ชายทักว่าจมูกแห้งเอ้ย
เป็นลอกที่ไหนตอนไปเดทเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้ววันนั้นก็มั่นแล้วว่าสวย
ใช่
พอรู้ว่าลอกเป็นไง
จบ
แล้วเจอเหตุการณ์นั้นไปหน้าแห้งปะ
แห้งมาก
แห้งสุด
ๆ แห้งอยู่ค่ะ
หน้าแห้งเหือดมากๆค่ะ
แห้งอยู่นิดหน่อยครับ
แห้งเลยค่ะต้องตากแดด
แห้งเลยนะ damage เลยนะ
แห้งค่ะ แห้งแบบทำอะไรไม่ถูก
หน้าแห้งเลยค่ะ
แห้งเลยค่ะ แห้งเลยค่ะ
อยากแก้ปัญหาหน้าแห้ง
มีมีตัวช่วยไหมคะ
มีนี่เลยครับ เจลวิตซีนะครับจากการนิเย่ตัวนี้การนิเย่ Bright Complete Vitamin C Water Gel นะครับ ตัวนี้เป็นเจลกู้ผิวด่วนนะครับการนิเย่ Sakura Glow Ceramide Water Gel นะครับรับไปลองใช้ดูน่าจะได้ไม่แห้งกันนะครับ
ชวนมาพิสูจน์ความปังใหม่ล่าสุดจากการนิเย่กับ Water Gel ด้วยสัมผัสที่บางเบาซึมไวให้ความชุ่มชื้นแต่ไม่เหนอะหนะมี สอง สีให้เลือกเจลวิตซีกระปุกเหลืองที่มีวิตามินซีช่วยลดจุดด่างดำและกู้ผิวใสใน เจ็ด วัน และเจลกู้ผิวด่วนกระปุกสีชมพู ที่ช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นภายใน หนึ่ง ชั่วโมงด้วยส่วนผสมของเซรามายตอนนี้น้องมีวางขายแล้วทั้ง สอง สูตร สามารถหาซื้อได้ง่ายมากตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ หรือในช่องทางออนไลน์ก็มีนะ